สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว iPad Air 7 หรือ iPad Air M3 ในปี 2026 นะครับ กับแท็บเล็ตที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Apple นะครับ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 15,900 บาท จากราคาเต็มคือ 21,900 บาทนะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปส้มหรือแอปฟ้า หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน พอพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์จะมีความสวยงาม แล้วก็มีความแข็งแรงอย่างไรบ้างผม ให้ดูก่อนว่าฝาหลังเนาะของตัว iPad Air 7 ก็จะมีดีไซน์มีความเรียบหรู มีโลโก้ Apple อยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าทำ body ออกมามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ กล้องหลังให้มากับความคมชัด 12 ล้าน สามารถถ่ายวิดีโอ 4K 60 frame rate ได้นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาให้ดีมากกับคุณภาพของเซ็นเซอร์ของตัวเลนส์นะครับ นี่ อันนี้คือ body ในการดีไซน์นะครับของตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าดูดีมากในการจับก็ถือว่าจับง่ายจริง ซึ่งพี่ใช้งานคือรุ่นหน้าจอขนาด 10 นิ้วผม เป็นรุ่น base model ผมเป็นรุ่น Wi-Fi ผม กับวันนี้ความจุเริ่มต้นให้มา 128 กิก สปีดก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ ซึ่ง body หนักให้มา 460 กรัมนะครับ สปีดก็ถือว่าทำความเบาออกมาได้ดูดีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายจริงกับตัวน้ำหนักของแท็บตัวนี้ผม แล้วก็ให้มาเป็นตัวดีไซน์ที่มีความเพรียวบางจริงครับ ให้มาบางเพียง 6.1 มิลลิเมตร ส่วนตัวนะทำความบางออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับความบางตัวนี้ผมนี่ครับ อันนี้คือดีไซน์มีปุ่ม power มีปุ่มลดเสียงนะผม กับตัวนี้ให้เรามาแล้วก็มีปุ่มตัวที่ใช้งาน สามารถตัวนี้ทำการสแกนมือที่ปุ่ม power ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นลำโพงสเตอริโอให้เรามาเป็นแบบตัวแนวนอนนะครับ นี่ด้านข้าง 2 ข้างผมตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมาทำการ support หน้าจอ หน้าจอถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยกับ CPU M3 ทำให้ touch ในการกดแอปถือว่ามีความรวดเร็วจริงครับ ตัวนี้นะผมพอ Type C เป็นเวอร์ชัน3ผมตัวนี้สามารถเชื่อมต่อภายนอกกับจอได้หรือว่าเชื่อมต่อกับตัว SSD ไทนอนซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเชื่อมต่อได้ง่ายจริงนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ ชอบอ่ะ touch กดก็ถือว่า smooth จริง ด้านบนสามารถวางปากกาในการชาร์จไร้สายได้ ซึ่งพีทำการสั่งซื้อปากกาตัวนี้ประมาณ rate ไม่เกิน 500 แทนในการใช้งานกับตัว Apple Pencil Pro ล่ะ ถือว่าใช้งานได้สามารถทำการชาร์จไร้สายบริเวณด้านบนของตัวเครื่องไฟขึ้นแล้วในการชาร์จไร้สาย ถือว่าตัวนี้เป็นปากกาที่ work มากกับงบ rate ประมาณ 400 500 พี่จะขอแนบลิงก์ปากกาหรือว่าที่ตะกร้าสินค้ากับปากกาตัวนี้ให้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากพี่ใช้งานควบคู่กับตัว Air 7 มานะครับนี่อันนี้คือหน้าจอกับความ smooth นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายกับหน้าจอให้มาคุณภาพแบบตัวนี้คือ iPad ผมถือว่ามีการเคลือบสารกันรอยหน้าจอมา แล้วก็ใช้หน้าจอที่สู้แสงให้มา 500 nit นะครับก็ถือว่าหน้าจอทำออกมาในการสู้แสงถือว่าเพียงพอนะครับนี่บอกเลยว่า touch กดมันมีความ smooth ในการกดในการ touch จริงกับตัวนี้นะครับแล้วก็ body 460 กรัมเนี่ยคือมันจับแล้วมันรู้สึกว่ามันพอดีมือมากกับตัวแท็บเล็ตของ Apple นะครับผมของตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงคุ้มจริงครับกับงบ 15,900 บาทนะครับเอาตรงคือดูดีมาก นี่ touch กด แล้วก็สับกันเล่นเกมนะผม ถ้าพีขอพูดตรงเลยว่าเล่นเกม ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ PUBG Mobile ปรับสูงสุดสบาย gyro โคตรดีนะครับ เกม Genshin Impact ปรับสูงสุดก็สบายหายห่วง Free Fire สูงสุดก็สบายหายห่วง ทุกเกมบอกเลยว่าเล่นออกมาสบายห่วงตัดต่อวิดีโอมีความ smooth กด touch ง่ายจริงครับนี่ซึ่งพีอัพเป็นตัว iPad OS 26 เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้ครับนี่ touch กดคือบอกเลยว่า work มากผมพีใช้งานมาคือเป็น the best จริง มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีก็ไปสัมผัสกับตัวกล้องมานะครับ นี่อันนี้ถ่ายดูใหม่อีกครั้งผมว่ากล้องมีคุณภาพจริงครับ ใช้งานได้ง่ายมากกับตัว UI ของตัวกล้องนะครับ บอกเลยว่ากล้องดีจริงผมทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังนะครับ ซึ่งพีไปสัมผัสมากับตัวกล้อง คือกล้องหน้าจะมีความเป็น ultra wide นะครับ แบบนี้เลย นี่กล้องหน้าโคตรแจ่มเลยนะครับผมทีนี้จะมีความ ultra wide ให้เราในการถ่ายรูปเลยผม แล้วก็กล้องหลังถือว่า skin tone มีความสวยงามถ่ายรูปมาก็ถ่ายได้ง่ายนะครับนี่ครับ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสกับตัวกล้องมาบอกเลยว่ากล้อง skin tone ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมสีสันสวยงามถ่ายรูปออกมาก็ถ่ายได้ง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เก็บ detail ของวัตถุออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผมนี่สีสันดีมากเลยอ่ะ bitrate ของภาพทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยกับตัวกล้องนะครับผมพี่ก็ไปถ่ายมุมต่างมาอันนี้พี่ทำการใช้งานมาจริงนะครับผมพี่ก็มารีวิวให้ดูเลยว่ามันใช้งานดีๆจริงๆผมตัวนี้นะครับนี่ ดูดีมาก กล้องถือว่า skin tone ดีอ่ะผมใช้งานได้ง่ายมากกับตัวนี้นะครับ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับผมตัวนี้นะครับซึ่งพี่ก็ใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอ มาดูว่าในการใช้งานกับปากกาตัวนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในการกดของตัวปากกานะครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยปากกาใช้งานแล้วมันขีดเขียนมันสามารถทำการวางตัวข้อมือของเรามาไว้บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้ โดยที่ไม่ตอบสนองแบบว่าตัวนี้อ่ะคือมันไม่จับตัวข้อมือเราอ่ะมันจับแค่ปากกา ถือว่าดีมากแล้วพี่ไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ คือปากกาสามารถทำการกดแล้วก็ touch เลย ซึ่งรองรับในการใช้งานทั้งตัว iPad Pro iPad Air หรือว่า iPad Gen ในการใช้งานก็ถือว่าลงตัวมากผมในการ support นะครับ นี่ดีจริง touch ดีมากอ่ะ กด touch มันมีความ smooth ในการกด touch แล้วก็มีความลื่นไหลจริงครับ บอกเลยว่า work มากหลังจากพีทำการใช้งานมา โห ใช้งานถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับ เฮ้ย touch กดมันมีความ smooth มากเลยอะ นี่ เอาตรงๆถือว่าดูดีพอสมควรเลยผมในการ touch ในการกดของตัวนี้นะครับ มาดูว่าในการขีดเขียนจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมพี่จะขอขีดเขียนให้ดูเลยว่าเฮ้ยความเลื่อนไหลของปากกาจะเป็นยังไงอันนี้พีวางข้อมือเลยนะครับ ผมลงเห็นไหมว่า อันนี้พีวางข้อมือลงจริงๆนะครับผมคือปากกาเนี่ยคือรองรับในการขีดเขียนในการกดนะครับแล้วก็รองรับในการวางข้อมือบริเวณหน้าจอก็รองรับนะครับ นี่ใช้งานได้ดีมากเลยอ่ะ touch ดูคือ feeling ปากกามันแบบทำหัวปากกาออกมาได้สมบูรณ์แบบมากเหมือนกับอารมณ์ตัว Apple Pencil Pro เลยอะครับผมนี่ครับ อันนี้ Apple Pencil Pro นะครับเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบเลย อันนี้ของ Apple นะครับ ดูทำดีไซน์หัวปากกาออกมาได้ดีพอสมควรเลยอันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบนะครับผมของตัวนี้ผม คือแบบมันมีความ smooth มากเลยอ่ะ คือมันมีความลื่นไหลในการขีดเขียนได้พอสมควรเลยนะครับที่พี่ใช้งานมาคือเป็น the best มากกับตัวนี้นะครับ โหขีดเขียนดีมากเลยอ่ะ มันมีความแบบพลิ้วไหวของตัวปากกาออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ นี่พี่ให้ดูเลยอีกครั้งหนึ่งดูปากกาความพลิ้วไหวผมเส้นดีมากเลยอ่ะโหถือว่า the best มากครับผมตัวนี้นะครับ นี่เราเว้นปุ๊บเส้นออกปุ๊บดูก็แบบสุดอ่ะเนี่ยผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่โอ้ดูคือดูดีมากอ่ะปากกาเขียนดีมาก มันมีความ smooth ในการขีดเขียนจริงครับ เอาตรงนะ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาดีมากในการใช้ควบคู่กับตัว Apple Pencil Pro กับงบ rate ไม่เกิน 500อ่ะ ถือว่าให้มาโอเคมากนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถทำการชาร์จโดยการชาร์จด้านบนของตัวเครื่องของตัว iPad ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็มีให้เรามานะครับ บอกเลยว่า work มากแล้วก็สามารถทำการใช้งานนะผมตัวนี้ทำการใช้งานแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มีให้เรามา หรือว่าใช้งานที่เป็นตัวฟังก์ชันในการแบบย่อขยายหน้าต่างตัวนี้ก็มีให้เรามา เช่นพีย่อนี่ให้มาแล้ว ย่อได้มากกว่า 8 แอปขึ้นไปอ่ะคิดดูว่าย่อได้เยอะมาก แล้วก็ความเร็วความแรงก็ถือว่าทำออกมาดีมากในการย่อขยายหน้าต่างนี่พีก็ย่อ พีจะย่ออีกพีก็กดย่ออีกผมย่ออีกย่ออีกนี่พีก็ย่อ ถือว่าย่อได้เยอะมากนะครับผมตัวนี้ในการใช้งานนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับผมกับตัวแอปเสริมต่างนะครับ นี่พี่ก็ตั้งค่าต่างๆนะผมมาดูนะนี่ นาฬิกาก็ย่อได้เห็นไหมว่ามันย่อแล้วมันใช้งาน multi window มันมีความ smooth ในการใช้งานจริงผม ซึ่งพี่ใช้งานมาก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเฮ้ยมันดูดีมากเลยอะคือมันมีความลื่นไหลทุกอย่างถือว่า perfect ตัดต่อดีทำกราฟิกทำเสียงออกมากับงบ 15,900 บาทจากราคาเต็ม 20,000 นะครับ 1,900 บาท ก็ถือว่าทำออกมาได้คุ้มจริงนะครับ นี่ฟังก์ชันครบ กล้องสวย CPU แรง แบตก็ถือว่าอึดแน่นอนต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แถมนี้สามารถ support เครือข่ายเป็น Wi-Fi เวอร์ชัน6 ก็ support นะครับ แล้วก็พอร์ต Type C ต่อจอภาพผ่านพอร์ต C แค่เสียบไปเลยขึ้นจอเลยครับผมนี่ก็เชื่อมต่อได้ง่ายมาก ซึ่งพี่ก็ใช้มาถือว่าเป็นแอปที่ work มากและควบคุมแล้วก็ฟังก์ชันครบ แล้วก็ดีจริงครับผม เอาตรงคือคุ้มมากพิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าเดี๋ยวนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ